อภิทเรถะกรยาเน ปาปังจิตตังนิวารเย ดันทังหิกะระโตปุญญัง ปาปัสสมิงระมติมโน บุญคุณความ ดีเริ่มที่จิต หากเกิดคิดจะทำอย่าหวั่นไหว รีบขวัญขวายขณะนั้นในทันใด ก่อนจิตใจเดียดฉัน เปลี่ยนผันแปร เมื่อทำบุญล่วงกาลเนิ่นนานนัก จิตก็จักตกต่ำเดี๋ยวย่ำแย่ ยินดีในบาปเชียว เลิกเหลียวแล ยากจะแก้กลับลำ มาทำดี ขอความสุขความเจริญ จงมีแด่ท่าน สาธุชนทุกท่านทุกคนที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้ งานอบรมบาลีก่อนสอบ สนามหลวง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ห้าสิบห้า ปีนี้เป็นปีที่ ยี่สิบสอง ที่ทางคณะสงฆ์วัดอาวุธวิกสิตารามได้จัดขึ้น โดยมีความประสงค์เพื่อที่จะให้พระภิกษุสามเณร ผู้ทำการศึกษา ตั้งแต่ประโยคหนึ่งสองถึงประโยคพตห้า ได้มีโอกาสทบทวนตำรับตำราอย่างเข้มข้น เพราะว่าในช่วงระยะเวลาที่ทำการอบรมอยู่นั้น ทางสำนักเรียนได้จัดวิทยากรผู้ทรงความรู้ ทรงคุณวุฒิ และมีประสบการณ์มาถ่ายทอดความรู้ ทั้งสามเวลาด้วยกัน ก็คือเวลาเช้า ตั้งแต่แปดโมงเช้าจนไปถึงเวลาสิบเอ็ดโมงเช้า เวลาบ่ายโมงตั้งแต่ สิบสามนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา และเวลาเย็นตั้งแต่ สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา สามเวลาช่วงระยะเวลานี้เป็นเวลาที่พระภิกษุสามเณรผู้เป็นนักเรียน ต้องเข้ารับการอบรมจาก พระวิทยากรผู้ทรงความรู้ทรงความสามารถเหล่านั้น และก็ในการนี้เองทางวัดจึงได้เห็นว่าการศึกษาเล่าเรียนของพระภิกษุสามเณรนั้นจะต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจ โดยเฉพาะอาศัยศรัทธาจากญาติโยม รับเป็นเจ้าภาพในการถวายภัตตาหารเช้า ภัตตาหารเพลและน้ำปานะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เนื่องจากว่า มีนักเรียนที่เข้ารับการอบรม พร้อมกับคณะพระวิทยากรและพระเถระในวัด ที่จะมาฉันรวมกันที่ศาลาอรพินแห่งนี้จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบรูปทุกวัน เพราะฉะนั้น จึงขอชวนเชิญญาติโยมสาธุชนทุกท่านทุกคน ได้มารับเป็นเจ้าภาพในการถวายภัตตาหาร ในแต่ละวันในแต่ละมื้อเพื่อที่จะให้ พระภิกษุสามเณรผู้เข้ารับการอบรมนั้นได้สะดวก ในการเป็นอยู่ในการขบฉันเพราะทั้งนี้ทั้งนั้น จะได้เป็นการบูชา ปัญญา เพราะว่าภาษาบาลีนั้นเป็นภาษาที่ต้องอาศัย ความรู้ความเข้าใจ อาศัยระยะเวลา และนอกจากนี้ก็คือว่าอาศัยกำลังใจ โดยเฉพาะกำลังใจนั้นก็อยากจะได้จากญาติโยมที่มาร่วมทำบุญ ซึ่งในการนี้วัดอาวุธวิกสิตารามได้เปิดอบรมตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จนไปถึงวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รวมระยะเวลา สามสิบเอ็ด วันด้วยกัน และก็เป็นที่น่าอนุโมทนายินดีเป็นอย่างยิ่งว่าในขณะนี้ มีเจ้าภาพหลักทุกวันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็จะขออัญเชิญนำรายชื่อรายนามของเจ้าภาพทั้งหลายเหล่านั้นได้มาอนุโมทนาให้ท่านทั้งหลายได้รับทราบ ดังต่อไปนี้ วันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า มกราคมนั้นเป็นวันปฐมนิเทศ เปิดการอบรม ในปีนี้โดยมีพระเดชพระคุณพระพรหมพระพรหมเมธาจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม วัดบุรณสิริมาตรยารามกรุงเทพมหานคร มาเป็นองค์ประธาน วันศุกร์ที่ ยี่สิบ มกราคม พลเอกชวริตคุณหญิงพันเครือ ยงใจยุทธ พร้อมคณะบุตรธิดาและญาติมิตร มาเป็น เจ้าภาพถวายภัตตาหารเช้าภัตตาหารเพลและน้ำปานะ วันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด คุณโกวิทเพ็งศรีและครอบครัวพร้อมญาติมิตร วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง มกราคมพระมหาชัยนาถกิติปุญโญ วัดบอสตันพุทธวราราม สหรัฐอเมริกา วันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม มกราคม คุณอดิศักดิ์คุณปราณีคุณสุปราณีประเสริฐภักดี ขนมลูกชุบพร้อมคณะ วันอังคารที่ ยี่สิบสี่ มกราคมคุณสมพร ศรีสุทัศน์กุล คุณสมศักดิ์ศรีสุทัศน์กุล ทั้งสองท่านนี้เป็นพี่น้อง ที่มีความเลื่อมใสศรัทธา ในการที่จะอุปถัมภ์พระภิกษุสามเณรโดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา เป็นเจ้าภาพในการจัดซื้อจัดหาหนังสือ เปรียญธรรมตั้งแต่ประโยคหนึ่งสองถึงประโยคปทเก้า และหนังสือนักธรรมชั้นตรีถึงนักธรรมชั้นเอกมาถวายให้แก่สำนักเรียนวัดอาวุธอยู่เป็นประจำวันพุธที่ยี่สิบห้ามกราคม คุณเนรมิตคุณพรพิมลจาตุรน พร้อมครอบครัวและญาติมิตร และนอกจากนี้ยังมีต่อจาก นี้ไปวันพฤหัสบดีที่ยี่สิบหกมกราคม คุณจารุณีภูติมหาตมะ และครอบครัว ในนามเอราวัณการพิมพ์ วันศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ดมกราคมนายแพทย์เสกอักษรานุเคราะห์ พร้อมคณะจุลการแพทย์ วันเสาร์ที่ยี่สิบแปดมกราคม คุณอนวัฒน์ผิวพันธ์คุณพัชราธรปรางทิพย์ คุณพัชรธรปางพิทักษ์ วันอาทิตย์ที่ยี่สิบเก้ามกราคม เพื่อนคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยรุ่นที่หก นำโดย คุณน้ำทิพย์ สิโรรส ได้ชักชวนหมู่คณะมาร่วมทำบุญทุกปีที่มีการอบรมบาลีก่อนสอบ วันจันทร์ที่สามสิบ คุณสุกัญญาตรีสวัสดิ์ ในนามโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยด่านซ้ายจังหวัดเลย วันอังคารที่สามสิบเอ็ด ครอบครัวสกุลไทย วันพุธที่หนึ่งกุมภาพันธ์คุณปราณีพงสถาพร โดยมีการนำบุตรคือคุณเอกรักษ์สวรรค์พิทักษ์มาอุปสมบทในพระพุทธศาสนาแล้วก็รับเป็นเจ้าภาพในการถวายภัตตาหารด้วย วันพฤหัสบดีที่สอง กุมภาพันธ์คุณดาวเรือง ธารีฉัตร วันศุกร์ที่สามกุมภาพันธ์ กองทุนพระครูปัญญาประภากร อัมพรประภากโร ซึ่งเป็นอดีตพระลูกวัดอาวุธวิกสิตาราม วันเสาร์ที่สี่กุมภาพันธ์คุณปรีชาคุณสมหมายแก้ววิเชียร พร้อมด้วยบุตรธิดาและหลานพร้อมครอบพร้อมคณะญาติมิตร วันอาทิตย์ที่ห้ากุมภาพันธ์คุณประกรณ์ ศิวโกเศษพร้อมครอบครัว วันจันทร์ที่หกกุมภาพันธ์ คุณอัชรียิ่งกมลพร้อมครอบครัว วันอังคารที่เจ็ดกุมภาพันธ์คุณเอมออนสันทิติวัฒนกูลพร้อมบุตรธิดาและหลาน วันพุธที่แปดกุมภาพันธ์ บุตรธิดาของคุณแม่บุญปลูก วันพฤหัสที่เก้ากุมภาพันธ์ พระครูสุทัศนมุนีผู้ช่วยเจ้าวาดเลขานุการวัดอาวุธวิกสิตาราม พระครูวินัยทรทรงศักดิ์วุฒิโก คุณประชัยคุณเรวดีกองวารี วันศุกร์ที่สิบกุมภาพันธ์ พระครูธรรมธร สมพรธีระสังวโร วัดริชแลนด์พุทธวรารามรัฐวอชิงตัน สหรัฐอเมริกา วันเสาร์ที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์คุณปิยพันธ์ วัฒนจิต วันอาทิตย์ที่สิบสองกุมภาพันธ์ตระกูล ตันติวณิชกิจ วันจันทร์ที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์คุณสุชาติคุณชัชนียาบุญสวัสดิ์พร้อมด้วยบุตรธิดาหลานและญาติมิตร วันอังคารที่ สิบสี่กุมภาพันธ์ คุณนิสันคุณอารยา ประธานราชนิกรอาจารย์โกศินทร์ชัยประสิทธิกุลคุณอนงแจ้งใจ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากโรงเรียนแพทย์แผนไทยพระรามเจ็ด และเย็นคลินิกการแพทย์แผนไทย โรงพยาบาลยันฮี วันพุธที่สิบห้ากุมภาพันธ์ คณะครองมะนาว วันพฤหัสบดีที่สิบหกกุมภาพันธ์ คุณสมพรศรีสุทัศกุลคุณสมศักดิ์ศรีสุทัศกุล วันศุกร์ที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ คุณเพิ่มศักดิ์คุณเบญจรัตน์สิงห์สมบูรณ์พร้อมด้วยบุตรธิดาและหลาน ในวันนี้เป็นวันสอบบาลีวันแรก วันศุกร์ที่สิบแปดกุมภาพันธ์ คุณจันทิพย์ ซัมสิริพงศ์คุณเพ็ญศรีอภิรัชดาภรณ์คุณธรรมนูญอภิรัชดาภรณ์ วันนี้เป็นวันสอบบาลีวันที่สอง วันศุกร์ที่สิบเก้ากุมภาพันธ์อาจารย์กาญจนาวรดิถีคุณสุวรรณคุณภูนทรัพย์ ชุ่มวัฒนะและครอบครัว นี้เป็นวันสอบวันสุดท้ายคือวันที่สาม ท่านสาธุชนทั้งหลาย ลายนามที่ท่านทั้งหลายได้ฟังไปแล้วนั้นคือเจ้าภาพ ที่ได้รับ มีจิตศรัทธาเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารทุกวันทุกวัน โดยทางวัดนั้นได้กำหนดว่าในภาคเช้า ท่านที่มีความประสงค์จะ ถวายร่วมถวายภัตตาหาร ก็มื้อละ สองพัน บาท ใน ภัตตาหารเพล กลางวันนั้นมื้อละ ห้าพัน บาท ในตอนเย็นเป็นน้ำปานะที่จะถวายให้พระภิกษุสามเณรนั้น ครั้งละหรือวันละ หนึ่งพัน บาท รวมทั้งสามเวลานี้ แปดพัน บาทด้วยกัน ถ้าหากว่าท่านใดมีความประสงค์ที่จะร่วมสมทบ จะนำภัตตาหารข้าวหวานมาถวายหรือว่าจะเป็นผลไม้ นำมาถวาย ร่วมในคราวครั้งนี้ แจ้งความจำนงได้ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดวัดอาวุธวิกสิตาราม พระเทพปัญญามุนี หรือแจ้งความจำนงได้ที่พระมหาสายรุ้งอินทาวุโธ อาจารย์ใหญ่สำนักเรียนวัดอาวุธวิกสิตาราม หมายเลขโทรศัพท์ที่ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด สาม สอง เจ็ด สอง หก เก้า ได้ตลอดเวลา ขออนุโมทนาสาธุการคณะคุณโยมเจ้าภาพ ที่ได้รับเป็นเจ้าภาพในการถวายภัตตาหารเช้าภัตตาหารเพลและน้ำปานะ ดังที่ได้ประชาสัมพันธ์มา และก็ขอ อำนาจบุญกุศล จงมีแด่ท่านสาธุชนทั้งหลายที่ได้รับชมรับฟัง การประชาสัมพันธ์ในโครงการอบรมบาลีก่อนสอบสนามหลวงปีที่ ยี่สิบสอง ของสำนักเรียนวัดอาวุธวิกสิตาราม เขตบางพลัดกรุงเทพมหานครในครั้งนี้ขอเจริญพร ขออำนวยพรท่านสาธุชนทุกท่านทุกคนใน คราวครั้งนี้ ได้ถือว่าเป็นงานบุญที่เกี่ยวข้องกับปัญญา ที่จะส่งเสริมให้ท่านผู้ได้บำเพ็ญกุศลในคราวครั้งนี้ ได้บำเพ็ญกุศลในด้านปัญญาที่เรียกว่าเป็นปัญญาบารมี นั่นก็คืองานอบรมบาลีก่อนสอบสนามหลวง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ของสำนักเรียนวัดอาวุธวิกสิตารามเขตบางพลัดกรุงเทพมหานคร ซึ่งปีนี้จัดเป็นครั้งที่ ยี่สิบสอง มาแล้ว ดังนั้น จึงจะขอนำรายชื่อของญาติโยม ผู้ที่มีจิตศรัทธาร่วม ในการบำเพ็ญกุศล ในโครงการอบรมบาลีก่อนสอบ ดังต่อไปนี้ คุณวนิดาประเสริฐโสภา ร้านขายยาพีเพิลฟาร์มาซี ร่วมทำบุญบริจาคน้ำดื่มตราคริสตัลตลอดงานอบรมบาลีก่อนสอบ ขออนุโมทนาสาธุการในกุศลเจตนาของคุณโยมในคราวครั้งนี้ด้วย คุณสงวนคุณอำไพ กิตติภูริวงศ์และครอบครัว ร่วมถวายน้ำดื่มตาคลีน ในงานอบรมบาลีก่อนสอบในคราวครั้งนี้เช่นเดียวกัน คุณวัฒนาสิริวิสูตร ร่วมทำบุญมา สองพัน บาท ในการถวายภัตตาหาร คุณมานพ เลิศชัยพร คุณแม่เกศสิรินแจ้งสว่าง และครอบครัว ทำบุญ หนึ่งพัน บาทถวายเป็นค่าน้ำปานะ คุณบุญรอดคุณวินิตบุตรบุญปั้น ร่วมทำบุญมา หนึ่งพัน บาทถวายเป็นค่าภัตตาหาร หลวงพ่อพระครูโชติธรรมสุนทร ร่วมทำบุญมา สองพัน บาทถวายเป็นค่าน้ำปานะ คุณธนกฤษ คุณไกรยาวรัตน์สิริวัฒนเดชากุล และครอบครัว ร่วมทำบุญมาห้าร้อยบาทในการถวายน้ำปานะ พลตำรวจตรีโอภาส คุณนันทนาวีระสุนทร ร่วมทำบุญมา สองพัน บาท ร่วมในงานอบรม คุณขจรจิต ชาววนปรีชา ร่วมทำบุญมาห้าร้อยบาทถวายเป็นค่าภัตตาหาร คุณสนองคุณหญิงสุกัญญาบูรณะ ร่วมทำบุญมา ห้าพัน บาท ในงานอบรมบาลีก่อนสอบ คุณสมชาย อัคร วัสกุล คุณ เมี่ยวฮุงแซ่ลีคุณฮ่องไซ อัครวัสกุล ร่วมทำบุญมา สองพัน บาทถวายเป็นภัตตาหารเช้า คุณทอแสง โสวันตระกูลร่วมทำบุญมา หนึ่งพัน บาทถวายเป็นค่าน้ำปานะ คุณเยาวมานเลิศกังวานไกลร่วมทำบุญมา หนึ่งพัน บาท ถวายเป็นค่าน้ำปานะ คุณสมประสงค์จุ้ยหมื่นวัยทำบุญมา หนึ่งพัน บาท ถวายเป็นค่าน้ำปานะ คุณเอมี่นุ่ยดำ คุณเอมี่ดำนุ่ย และครอบครัว ร่วมทำบุญมา หนึ่งพัน บาทถวายเป็นค่าน้ำปานะ คุณสมจิต ภูผาทรงธรรมเก้าร้อยบาท ถวายเป็นค่าน้ำปานะ คุณสมานทาโคตรสองร้อยบาท ร่วมในงานอบรมบาลีก่อนสอบ คุณนาคนาวีระชนานันท์หนึ่งร้อยบาท ร่วมในงานอบรมบาลีก่อนสอบ นี้เป็นรายชื่อ รายนามของคุณโยมเจ้าภาพ ที่มีส่วนร่วมในงานอบรมบาลีก่อนสอบในคราวครั้งนี้ อาตมาภาพในนาม พระภิกษุสามเณร ผู้ที่เข้าอบรมบาลีก่อนสอบ ก็ขออนุโมทนากุศลผลบุญที่คณะญาติโยมได้มีจิตศรัทธา ช่วยเหลือบริจาคทุนทรัพย์ ในการ ทำให้งานอบรมบาลีก่อนสอบในคราวครั้งนี้ สำเร็จลงได้ นอกจากนี้ก็ขอเรียนเชิญชวนเชิญญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ที่ได้รับชมรับฟัง ไปแล้วว่าหากท่านใดมีความประสงค์ที่จะร่วมในการทำบุญ ก็ขอแจ้งความจำนงได้ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาด พระเทพปัญญามุนี และก็ พระมหาสายรุ้งอินทาวุโธ อาจารย์ใหญ่สำนักเรียนวัดอาวุธวิกสิตาราม โทรมาหมายเลข ศูนย์ แปด เจ็ด แปด สาม สอง เจ็ด สอง หก เก้า ทางสำนักเรียนวัดอาวุธวิกสิตาราม ก็จะได้ บันทึกรายนามของคุณโยมเจ้าภาพและก็จะมาแจ้ง มาอนุโมทนา ให้ทราบโดยทั่วกันขอเจริญพร